ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งเก้าท่านนะจ๊ะที่เข้ามาใหม่เนาะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ อ่า ที่มาส่งกำลังใจนะจ๊ะพี่น้อง อ่า ใส่เสื้ออย่างนั้นน่ะใส่เสื้อให้สลิดอย่างนั้นน่ะ ใส่ได้ดิใส่เขาถอดเองไม่เป็นพี่น้องถอดไม่ได้หรอกเนี่ย แล้วมันก็จะอุ่นด้วย ไม่หนาว เนี่ย ก็เพราะว่าเขาสั่งในตอตอเนาะแอปดำ แล้วก็เปิดเข้าไปดูอุ้ย ตัวหนึ่งหลายตังค์เลยพี่น้อง เขาบอกตัวนี้เท่าไหร่นะห้าสิบ ห้าสิบหกสิบอ่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ นี่ใส่ได้เนี่ยไม่ถอดถอดเองไม่ได้ละ <laughs> เพราะว่าซื้อมาให้พี่วาดตอนที่เขาทำหมันเนาะกลัวเขาจะ เกาแผลเขาดึงแผลเขาเงี้ยแต่ แต่นางไม่ดึงเลยเด้พี่น้อง นางเป็นโอ้ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยต้องได้มาดึงออกให้เขาเลยอ่ะดึง อะไรนะที่แปะแผลไว้อะเนาะ เราต้องมานั่งดึงออกให้เขาเองเลยแต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะหลุดหมดเลยอะ เป็นตัวอื่นนี่ไม่เหลือหรอกเขาดึงเขาแกะเขาแทะหมด แต่วาสนาไม่ดึง เขาก็ ซื้อเสื้อมาให้ใส่ <laughs> แต่วาสนาไม่ดึง วาสนาเตะแปะอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย เป็นอะไรที่ทำอะไรไม่ให้เราห่วงเนาะ อืม พากันกิน รอบเด้อ มื้อนี้บ่ได้ปล่อยออกไปจากตัวได้มื้อนี้ นอนคุณซึกนั่นหนาวหลายสั่นนอดๆอยู่พี่น้องยุงก็หลายเด้อเนี่ยโอ้ยตะลิตน เฮาเปิดพัดลมเฮาเปิดได้แต่ข้างล่างได้พี่น้องเนี่ยมันพัดได้แต่ข้างล่าง นี่ พัดได้แต่ข้างล่าง เนี่ยข้างบนนู่นนะพัดไม่ได้ยุงขึ้นข้างบนนู่น นั่งอยู่นอนอยู่ข้างบนนู่นมีแต่ยุงนะเต็มในหน้า หน้าเขาอะ เนี่ย เขานอนนะ เนี่ยนอนเนี่ยนะยุง นี่เจ้าตาลเนี่ยหนีออกข้างนอกเมื่อคืนเนี้ย เนี่ยสีหมอก เนี่ยยุงจะกัดเขานั่นแหละ ปูผ้าให้เขานอนก็ เยี่ยวใส่หมดพี่น้องเลย แล้วก็ตักให้ไม่หวาดไม่ไหว นี่ นั่งอยู่บนรถนะ เจ้าส้มฉุนนี่เก่ง ส้มฉุนไม่ถอดเสื้อ โอ้ยยุงเรานั่งอยู่แค่นี้ก็ยุงกัดนะพี่น้อง ยุงเยอะมาก ตะลิตนลูกก็มาสุคืนสุคืนถือแต่ยุงกัด ดีนะแมวไม่เป็นไข้เลือดออกพี่น้องเนาะ แต่แมวเป็นไข้เลือดออกเนี่ยโอ้ยตายแท้ๆบตนาแต่นายแต่สิรักษา พากันเข้าไปนอนข้างในนู่นก็มีได้พี่น้องคนละ นู่น นอนข้างในนู่นนี่ นู่นบนรถเข็น พากันขึ้นไปนอนข้างบนนู่น นี่ นี่จะดำปีเห็นแต่เสื้อนี่ <laughs> ขมุกขมัวอยู่ในน้องเอ้ย มาข้างในนี่ยุงเยอะมาก นี่ แม่มาก็มาเดินมาเอาไป มา